สวัสดีจ้า พบกับยายซิ้มพาแซ่บพาทำกันอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็ห่างหายไปจักหน่อย ย้อนภารกิจหลายอย่างล่ะพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้มา นี่ มื้อนี้เด้อ นี่หมูสามชั้น ยายสิเฮ็ด อันต้มจับฉ่ายเด้อพี่น้องเด้อ นี่ยายได้หั่นหมูไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เห็ดหอมเด้อพี่น้อง อันนี้หัวไชเท้า กะหล่ำปี อันนี้ผักกวางตุ้ง เออ มันก็สิมีผักกวางตุ้ง เอ่อ ผักกาดขม ผักกาดเขียวเห็นไหม นั่นล่ะ ผักกาดขมเขาเอิ้นเนาะ อันนี้ตังโอเด้อพี่น้องเด้อ นี่ยายล้างทำความสะอาดสองรอบสามรอบแล้วล้างหลายน้ำอยู่ นี่ผักกาดเขียว ยายก็เอามารวมกันไว้ นี่ เตรียมผักไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ ผักสดๆ ผักสดๆจ้า บัดทีนี้ยายก็สิมาอั่น อั่น แกะกระเทียมเด้อพี่น้อง ตัดหัวตัดหางมันจักหน่อยหนึ่ง เนาะ อันใดที่ยายสิใส่อั่น ในหม้อต้มแล้วยายก็สิตัดหัวตัดหางจักหน่อย อันต้มจับฉ่ายมื้อนี้ก็ยายก็สิเฮ็ดสูตรของคนจีนเด้อพี่น้องเด้อ อืม มันก็สิมีสูตรไผสูตรมันคือว่าล่ะเนาะ บางคนก็เฮ็ดง่ายๆ บางคนก็เฮ็ดให้มันยาก สูตรไผสูตรมันเนาะ อันนี้พริกไทยเด้อพี่น้อง พริกไทยเม็ด อัน ไร่ทิพย์ ของไร่ทิพย์ นี่ล่ะยายก็สิมาตำ เอาจักครึ่งห่อดอกมื้อนี้บ่เอาเบิดห่อดอก ครึ่งหนึ่ง พอละ เสียงโต๊ะก็สิดังแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เอาละส่ำนี้ล่ะ เอาพอบุบๆ บ่ต้องเอาละเอียด เพราะว่าสิไปเทใส่หม้อต้มเลยพี่น้อง มีเวลายายก็สิอั่นมาเฮ็ดแนวอยู่สู่อยู่สู่กินเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่ง แต่ถ้ามีอั่น ภารกิจทางอื่นยายก็ต้องเฮ็ดงานด้านอื่นนำจ้ะพี่น้อง เฮ็ดซุอย่างซุแนวล่ะหน้าที่แม่บ้านเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วเด้อพริกไทยป่นเด้อ บัดนี้ก็สิตำกระเทียม อันเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนี่ก็ เฮ็ดตามสไตล์ของยายเด้อพี่น้องเด้อ อาจสิบ่คืออั่นของสูตรผู้อื่นดอกเนาะ ผู้อื่นเขาก็สิมีสูตรมีเทคนิคในการทำอาหาร สำหรับยายก็ถ้าว่าเว้าเรื่องด้านอาหารเนาะเข้าครัวจั่งซี้ ยายก็ บ่ค่อยมีฝีมือปานใดพี่น้อง ฝีมือทางด้านอาหารนี่พอพอใช้ได้ ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อรู้กันเด้อ นี่เรียบร้อยกระเทียมอันนี้จะไปเจียวหมู นี่พริกไทยป่น สมุนไพรทั้งนั้นเลยพี่น้องนี่เตรียมไว้เด้อ นี่ สามอย่างนี่เตรียมไว้ก่อนขาดแน่คือรากผักชีเด้อพี่น้องบ่มีรากผักชีมื้อนี้ บัดนี้สิหั่นเห็ดหอม นี่เห็ดหอมที่ยายแช่น้ำไว้ ไปตามไปเบิ่งบัดนี้พี่น้องว่า มันสิเป็นจั่งใด นี่กระเทียม ยายสิใส่แบบเป็นกลีบเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ใส่ลงไปเลย บัดนี้ก็สิมาเตรียม เอ่อ รวนหมู แต่ว่ายายสิเจียวกระเทียมซะก่อนนี่แหละกระเทียมที่ยายตำไว้นะ นี่แหละที่เราโขลกไว้เราก็เอามา เจียว นี่แหละ ใส่หมู หมูสามชั้น ซีอิ๊วดำหวานเด้อพี่น้อง ให้มันเพิ่มสีสันจักหน่อยหนึ่ง ให้มัน เบิ่งน่ากินเนาะ นี่เห็ดหอม ผัดลงไปกับหมูเลยเด้อ มันสิได้หอม เรียบร้อย บัดนี้ยายก็สิมาใส่ในมันน้ำต้มซุปเด้อ นี่เด้อ บัดนี้สิมาผัดผัก ผักทุกอย่างล่ะ ที่เราเตรียมไว้ผัด มันหลายเราก็จะแบ่งผัดทีละ ละครึ่งก่อน ผัดแป๊บเดียวมันก็ยุบลงพี่น้อง เอามาใส่ในหม้อ แล้วเราสิเคี่ยวอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ไปผัดผักให้มันเบิดก่อน ผักทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นั่นล่ะ ผัดซะก่อนจั่งค่อยเอาไปลงหม้อ เราก็จั่งค่อยสิเคี่ยวอีกเทื่อหนึ่ง บัดนี้ก็สิมาปรุงก่อนพี่น้อง นี่ อันนี้ซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์เด้อ เบิดพอดี สอง ใส่สองทัพพี แล้วก็สิเอาซอสฝาเขียวมาใส่ สักสอง สองทัพพีคือกัน น้ำตาล น้ำตาลทรายเด้อพี่น้อง หนึ่งช้อนโต๊ะ พอละ เราก็เติมความหวานเข้าไปหน่อยหนึ่ง เพราะว่าที่จริงผักมันก็หวานอยู่แล้ว เมนูนี้มันมีอั่นหัวไชเท้านี่ก็หวาน กะหล่ำก็หวาน ผักทุกอย่างมันหวาน มันสิมีผักขม ผัก ผักกาดเขียวน่ะมันจะขมนิดนึง เรียบร้อยพี่น้อง เราก็เคี่ยวต่อสักพักหนึ่งเนาะ พอให้ผักมันสุก เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เติมอีกนิดนึง อ่ะพอแล้วบัดนี้ เป็นอันเรียบร้อย นี่แหละพี่น้อง ต้มจับฉ่ายของยาย ต้มจับฉ่ายยายซิ้มเด้อ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ เป็นตากินบ่ เขาบอกว่าต้มจับฉ่ายนี่ เราต้มไว้ค้างคืนแล้วก็มันกินได้สองสามมื้อพู้นเด้อพี่น้อง เพราะว่าเรายิ่งอุ่นยิ่ง ยิ่งอุ่นบ่อยๆมันยิ่งอร่อย คือจั่งเพิ่นว่ากันนั่นล่ะพี่น้อง อ้าว บัดนี้ได้เวลาพาแซ่บแล้วเด้อ บัดนี้มามามา มากินข้าวกับยายเด้อ เป็นไดหน้าตาเป็นตากินอยู่เนาะ อ้าว คลิปหน้ายายสิเฮ็ดอิหยังมาสู่พี่น้องเบิ่งก็อย่าลืมติดตามให้ยายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ยายแหน่ อ้าว คลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วก็สิได้เวลาพาแซ่บแล้วเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า